สวัสดีครับพ้อกับช่องบ่าวยงอีกเก่าครับ มื้อนี้มาในโซน มือสองครับ ตัวนี้เป็นรถเกี่ยวนะครับ เป็น DC 70 ตัวนี้ รถมือสองนะครับ สภาพพอใช้ได้ <laughs> มือสองครับ ป้อมเกี่ยว มันก็เกี่ยวได้อยู่เดะล่ะ ส่ำนี้เนาะ มันเกี่ยวเข้าได้บ่มันนี่ รถบ่ได้เป็นหยังนะเนาะ ผู้ใดสนใจ รถมือสองนะครับ ตอนนี้มีอยู่สามคัน ของดีอาจจะอยู่ได้บ่โดน <laughs> ฝากกดไลค์กดติดตามนำแหน่ครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไป เอ้า แบตบ่มี มาสิเบิ่งชั่วโมง สำหรับมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ สวัสดีครับ